แมนยูแพ้โดนผึ้งต่อยไม่เป็นไร แต่พี่ขอบ่นเรื่องนี้หน่อยครับ
ชุดเด็กแพ้แค่เม็ดเดียวก็ถือว่าโอเค เด็กเล่นบึ้มบั้มนัมเบ้เลยแทบจะทั้งทีมแพ้เม็ดหนึ่งก็โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรดีกว่าแพ้ สี่หนึ่ง แล้วกันนะแพ้ที่ สี่หนึ่ง นี่มันดูน่าเกลียดไปนิดนึงอ่ะมันก็ดูขาดไปหน่อย สี่สาม มันก็ยังโอเค นักเตะได้เรียกปงเรียกความมั่นใจครับไม่เป็นเมสันเมาส์ไอตัวที่มันเจ็บไปนาน แล้วก็อามัดอย่างเงี้ยเออได้ยิงนะครับรวมทั้งการ์นาโชนะก็ตึงต่อเนื่องไปวันนี้การ์นาโชเล่นดีมากเลยนะยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีส่วนการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับการ์นาโชถ้าเล่นแบบนี้แววที่จะได้อยู่ฤดูกาลหน้ามันก็มีสูงครับก็ถือว่าโอเคเกมรุกเราก็จะมีพวกคุนย่าบูโน่การ์นาโชอะเซิร์กซีที่เจ็บไปก็เดี๋ยวมาก็สี่ตัวเนี่ยน่าจะหลักๆแล้วแต่ติดฟอร์มนิดนึงตรงที่ดาวรุ่งอย่างพวกอามาร์ตอย่างพวกเฟดิสันอ่ะไอเกมที่เจอบอลมัดอ่ะเล่นดีมากเลยอ่ะน้องกล้าเล่นมากเลยเล่นเล่นไม่กลัวเลยนัดนี้เหมือนเล่นแบบเกงเยอะไปหน่อยนะแล้วก็เล่นเหมือนคนละคนกับเกมที่แล้วเกมที่แล้วนี่กล้าเล่นมากเกมนี้ดูเหมือนไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่อ่ะเออพี่จะบอกงี้นะว่าเองมีโอกาสได้เล่นน่ะเองต้องต้องฉายอ่ะถ้าเองอยากจะขึ้นชุดใหญ่นะเองต้องโชว์เลยเองเล่นกล้าเล่นไปก่อนดีไม่ดีไม่รู้เองต้องโชว์ของออกมาว่าเองมีดีพอที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้แต่ให้เองเล่นอย่างเงี้ยโอ้โอกาสขึ้นชุดใหญ่มันยากคือมันต้องต่อเนื่องให้ได้เพราะว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลานาทีทองของเองนะเพราะว่าช่วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยแมนยูเนี่ยเขาปล่อยจอยอยู่แล้วคือแมนยูไนเต็ดเนี่ย rotation อยู่แล้วแล้วมันจะเป็นโอกาสของพวกเองที่ได้ลงเล่นนะพวกลูกกอกขน้องหลายพวกดาวรุ่งเนี่ยเองจะได้ลงเล่นเองจะได้โชว์ของมันเป็นโอกาสที่ได้ test อะว่าเองเนี่ยดีพอหรือเปล่าเองเล่นเข้าตาพี่เจ๋งได้หรือเปล่าถ้าเองเล่นเข้าตาเองดีพอเนี่ยเองอาจจะมีโอกาสได้ขึ้นชุดใหญ่ไงแต่วันนี้โอ้โหเล่นน่าผิดหวังมากเลยนะว่าเป็นไอ้เฟดดิสันว่าเป็นอาร์มาสโดยเฉพาะอาร์มาสเนี่ยผิดหวังนิดนึงเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเล่นดีมากเลยเกมนี้ดูเหมือนเหมือนน้องมันจะเล่นไม่เท่ากับเกมที่แล้วอ่ะต่ำมาตรฐานไปค่อนข้างเยอะเออก็แอบเสียดายแทนพวกดาวรุ่งนะที่มีโอกาสนะรวมทั้งโอบีมาตินนะโอ้แต่โอบีมาตินเนี่ยโอเคนะครับบอลมันถึงน้องมันน้อยแต่พอน้องมีโอกาสเมื่อกี้เกือบเหมือนกันแม่งวิ่งมาตามบล็อกไอเวนเนี่ยน้องกูจะเกิดซะหน่อยเกือบได้ยิงฮะโอบีมาตินนิดเดียวนิดเดียวครับทุกคนก็ถือว่าโอบียังพอมีแววแต่ว่าก็น้องมันยังสิบเจ็ดยังมีโอกาสอีกเยอะยังมีโอกาสเยอะครับแต่อย่างอามาร์สกับเฟดดิสันเนี่ยมึงมันไม่ใช่เด็กอายุสิบกว่าแล้วมันเริ่มแตะยี่สิบแล้วเองต้องโชว์อะไรให้มันมากกว่านี้เออถ้าจะติดนะถ้าจะติดทีมใหญ่นะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังมีเกมอื่นให้เองได้เล่นอยู่คือถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นถ้วยเด็กเล่นแล้วตอนนี้ให้เด็กเล่นไปเลยเต็มที่เลยกับถ้วยกับพวกชุด B ตั้งแต่ชุด B ได้เรียกฟอร์มเคาะสนิมกันไปพวกที่เจ็บนานๆแล้วเพิ่งจะหายเจ็บออกมาได้เคาะสนิมกันไปเต็มที่เลยฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาของพวกเองแล้วสำหรับถ้วยพรีเมียร์ลีกได้เคาะสนิมได้เรียกฟอร์มได้แจ้งเกิดเองต้องโชว์เต็มที่ดาวรุ่งกับชุดชุด B เนี่ยนะส่วนช่วงชุด A ชุดหลักเนี่ยเขาไปโฟกัสที่ยูโรปาลีกอยู่แล้วเราไปโฟกัสที่ถ้วยนั้นอยู่แล้วไม่เป็นไรถือว่าเรียกฟอร์มอามัดกับเมาส์ที่มันเจ็บไปนานเพิ่งหายเจ็บกลับมาให้มันเรียกฟอร์มให้มันยิงประตูได้เรียกความมั่นใจนะครับก่อนเกมยูโรปาลีกแล้วก็การ์นาโชให้มันตึงต่อเนื่องไปดีมากน้องชายทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับวันนี้แพ้ไม่ได้ซีอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วแพ้ไม่ได้ซีเรียสเลยครับเสมอก็ไม่เป็นไรชนะก็ดียังไงก็ได้เพราะเราเด็กลงเล่นลืมเลย rotation อันนี้สำคัญกว่าจัดไป